วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับเบนเทน Channel คอนเทนต์ preview บอลเต็ง and บอลสเต็ปสาม วันจันทร์แบบนี้นะครับยังคงมีฟุตบอลลีกหลักๆ ให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับในช่วงของ Monday Night คู่แรกนะครับเราจะไปเริ่มกันที่เบียร์เรอัลจะเจอกับเกตาเฟ่ในลาลิกาสเปนนะครับแล้วก็กันโช เซเรียอิตาลีวันนี้ราซามนะครับราซาลีเอ่อลาซิโอนะครับจะพบกับซามพ์โดเรีย แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับคู่หัวค่ำที่สุดของค่ำคืนนี้ครับฟิออร์ม่วงมหาการจะบุกไปเยือนเวโรนาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมในกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม วี พี ก็ต้องบอกว่ารับทรัพย์รับโชคกันไปนะฮะเพราะว่า เมื่อวานนี้ยูฟ่ามันมีแจกนะครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องบอกว่าโชคดีนะครับที่ทายผลคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลถูกเนี่ยรับไปเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท กิจกรรมง่ายๆนะครับเพียงคุณมียอดฝาก สามร้อย บาท แล้วก็มียอดเล่นสามารถร่วมกิจกรรมแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มก็บอกว่าเดือดสุดๆนะครับเมื่อวานนี้ผมให้แมนยูด้วยนะครับสำหรับบอลเต็งแล้วก็บอลสเต็ป บอลเต็งเนี่ยใส่แมนยูไป สองหมื่น นะครับแล้วก็สเต็ปเนี่ยมีแมนยูมีไฟบวกบาเยิร์นสเปอร์นะครับแล้วก็บินเบาไปผิดบินเบาก็ต้องกราบขออภัยด้วยไม่งั้นนะห้าคู่หมื่นนี้ก็น่าจะรวยไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลเมื่อวานนี้โอเคนะครับคนที่ทายผลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะครับเล่นกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนนะครับคนที่ผ่านเงื่อนไขก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ากลุ่มแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเว็บที่เล่นอยู่ไม่ได้ดูแลใครเลยนะครับหรือว่า เบื่อที่จะเล่นเว็บนี้แล้วอยากเปลี่ยนเว็บนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ แอท ดับเบิลยู เค บี เอ ดับเบิลยู แอล นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกก่อน บียาร์เรอัลนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่เราไปดูกันที่สถิตินะครับ head to head ของคู่นี้กันหน่อย บียาร์เรอัลเจอกับเกตาเฟ่สี่เกมหลังสุดนะครับ บียาร์เรอัลทำได้ดีกว่าพวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่ง เสมอหนึ่งเนี่ยเจอกันในฤดูกาลนี้ที่บ้านของเกตาเฟ่นะครับเกมแรก ศูนย์ศูนย์ ฤดูกาลที่แล้ว บียาร์เรอัลชนะทั้งเหย้าและเยือนครับเกมแรก บียาร์เรอัลชนะที่นี่ไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็นัดที่สองเนี่ย บียาร์เรอัลบุกไปเฉือนเกตาเฟ่ สองหนึ่ง เจอกันในปี สองพันยี่สิบ ครับเล่นในบ้านของ บียาร์เรอัล บียาร์เรอัลชนะ หนึ่งศูนย์ ผลงานหกเกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับบียาร์เรอัลไม่รู้นะครับพวกเขาแพ้ทั้งหมดห้าเกมและเป็นการแพ้สี่เกมติดต่อกันครับนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าบุกไปโดนมายอร์กาถล่มมา สี่สอง ก่อนที่เล่นในบ้านครับแพ้เอ่อแพ้บาร์เซโลนา ศูนย์หนึ่ง บุกไปแพ้เอลเช่ สามหนึ่ง ครับเล่นในบ้านแพ้ราโย ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านเฉือนเกียวน่า หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะแพ้เรอัลมาดริด สามสอง ในโกปาเดลสเปนนะครับในฝั่งของ เกตาเฟ่ผลงานดีขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ หก เกมหลังพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดเกตาเฟ่เปิดบ้านเฉือนบาเลนเซีย หนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดบ้านเสมอกับ ราโยบายากาโย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปแบ่งแต้มกับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะแพ้ สาม เกมรวดนะครับ แพ้เบติส ศูนย์หนึ่ง แพ้เกตาเฟ่แพ้บาร์เซโลนา หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เอสปันยอล หนึ่ง ประตูต่อสอง มาดูกันที่เรื่องของอันดับในตารางครับ ปีนี้บียาร์เรอัลผลงานไม่ดีนะครับ อยู่อันดับ สิบ ยี่สิบสอง เกมเนี่ยพวกเขาชนะแค่ เก้า เสมอ สี่ แพ้ เก้า มี สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ ในฝั่งของเกตาเฟ่แน่นอนว่าตอนนี้ยังมีโอกาสที่จะรอดตกชั้นนะครับ คะแนนตั้งแต่อันดับที่ สิบสอง ลงมาเนี่ย ตั้งแต่เอสปันยอลนะครับ ยี่สิบเจ็ด แต้ม เซลตา ยี่สิบเจ็ด เซบีย่า อาเมเรีย กาดิส ยี่สิบห้า บาเลนเซีย ยี่สิบสาม แล้วก็บายาโดลิด ยี่สิบสี่ เนี่ย ต้องบอกว่าตั้งแต่อันดับที่ สิบเอ็ด ลงมาเนี่ย มีโอกาสตกชั้นพอๆกันนะครับ ดังนั้นในทางทฤษฎีและปฏิบัติเกตาเฟ่ยังมีโอกาสรอดอยู่ แต่ทีมที่เหนื่อยนะครับ อย่างเอลเช่เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เก้า แต้มน่าจะไม่ไหวจริงๆนะครับ ในฤดูกาลนี้ ถ้าวันนี้เกตาเฟ่ บุกมาเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนนะครับ พวกเขาจะมี ยี่สิบสาม แต้ม เท่ากับบาเลนเซียทันทีครับ แต่ถ้าวันนี้ชนะ พวกเขาจะมี ยี่สิบห้า คะแนนครับ กระโดดขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบสี่ ร่วมทันที ส่วน บียาร์เรอัลนะครับ ถ้าวันนี้ชนะก็จะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับที่ หก เลยครับ นั่นหมายความว่าเขาจะมีคะแนนเท่ากับราโยบาเยกาโนนะครับ ที่ สามสิบสี่ แต้ม แซงมายอร์กา แซงบินเบา แซงโอซาซูน่า ส่วนตัวผู้เล่นนะครับ ลูกทีมของกีเก้ซานเชสฟอร์เรสนะครับ วันนี้ full team แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนกีเก้เซเตียนนะครับ วันนี้จะไม่มีจิโอวานนี่โรเซนโซนะครับ มานูเตเกลอสติดโทษแบน แล้วก็เครัตเนโนกับฟิลิปนะครับ จอร์เกนเซนลุ้นเช็คฟิต ส่วนฟรานซิสคอคอรินก็มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับนิโคลัสแจ็กสันนะครับ มาว่ากันที่เรื่องของ line up แล้วก็ระบบการเล่น ในฝั่งของเกตาเฟ่ครับ สี่ สี่ สอง แผนเก่งเลยผู้รักษาประตูเป็นดาวิดโซเรียนะครับ เซนเตอร์ฮาร์ฟโอมาอาเดเรเต้ยินคู่กับโดมินกอสดูอาเต้ แบ็กซ้ายครับเป็นอาวาเรสกาทอนครับ ทางขวาเป็นเดเจเน่ คู่กลางเป็นมาโรอาอารัมบารีนะครับ เล่นร่วมกับชาลิสอารีนา ทางขวาเป็นปอตูครับ ทางซ้ายเป็นมูเนียเอฮาดาดี ส่วนคู่หน้าครับเป็นอีเนสอูนาวนะครับ ยิงคู่กับบอค่ามายอรัล ฝั่งบียาร์เรอัลครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นเปเป้เรน่า เซนเตอร์ฮาร์ฟมีเปาตอเรส ยิงคู่กับราอูอาบิโอ แบ็กซ้ายเป็นอาเบโตเมโนครับ แบ็กขวาเป็นโคนฟอยตรงกลาง สาม ตัวครับ เป็นแดนนี่ปาเลโคนะครับ คาปู แล้วก็ริคันโด บาเอนา สามแม่ลูกคนนี้ครับ เป็นเยเรมี่พิโนนะครับ โคเซ่หลุยโมราเรส แล้วก็ซามูเอลชุกุกซี่ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ line up ของ บียาร์เรอัลก็ถือว่าจัดตัวได้น่าสนใจนะครับ ไปดูกันที่เรื่องของระบบการเล่นแล้วก็ตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ แน่นอนว่า บียาร์เรอัลเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีในทีมหนึ่งเอ่อทีมหนึ่งในลาลิกาสเปนนะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานของพวกเขาออกทะเลไปไกลมาก เนื่องจากว่าจบสกอร์ไม่ค่อยเฉียบคมนะครับ มีปัญหาเรื่องนี้จริงๆ ส่วนอื่นๆเนี่ยผลงานถือว่าทำได้ดีในฝั่งของเกตาเฟ่สามเกมหลังถือว่าสอบผ่านเลยครับ คู่เซนเตอร์อย่างอาเดเรเต้แล้วก็ โดมินกอสถือว่าทำผลงานได้ดีรวมไปถึงผู้รักษาประตูอย่างโซเรียด้วยนะครับเป็นเดอะแบกให้กับทีมได้เยอะ วันนี้แนวรับก็ต้องบอกว่าอาจจะเจอศึกหนักทั้งซามูเอลชุกุซี่โมราเลสพีโนปัญหาของเกตาเฟ่นะครับคือเกมโต้กลับที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะทำไม่ได้ดีเท่ากับ บียาร์เรอัลอันนี้คือปัญหาเรื่องแรกก่อนในฝั่งของ บียาร์เรอัลนะครับสี่คนก็ต้องบอกว่าแนวรับวันนี้น่าสนใจนะครับก็ยังคงรักษามาตรฐานได้จุดเด่นของ บียาร์เรอัลคือเกมวิงแบ็กที่เติมเกมขึ้นไปช่วยกองหน้าได้ดีนะครับแล้วก็เติมเกมขึ้นไป support เกมรุกได้ต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็มีความอันตรายเยอะบอล cross จากอัลเบโต โมเรโนหรือว่าบอล tap in จากคนฟอยวันนี้จะได้เห็นภาพนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเกมตรงกลางได้คาปูมาเป็นตัวทำลายเกมของคู่แข่งก็ถือว่าวันนี้ บียาร์เรอัลน่าสนใจคู่กลางเป็นดานี่ปาริโคกับอเล็กซานโดไบนานะครับที่คอยทำเกมเช่นเดียวกับในฝั่งของเกตาเฟ่นะครับวันนี้คู่กลางคนที่แบกเนี่ยน่าจะเป็นอารัมบารีนะครับส่วนแคลัสเอ่อ คาเลสอาเรนาจะเป็นตัวตัดเกมกลางสนามปีกสองฝั่งนะครับปอตูกับฮาดาดี้ผมมองว่าเกมวันนี้ริมเส้นของเกตาเฟ่ดูเป็นรองในฝั่งของ บียาร์เรอัลจากผลงาน ที่มันผ่านมานะครับเกมตรงกลางของเกตาเฟ่ดูดีกว่าแล้วก็เกตาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าเก่งในเรื่องของลูก set piece นะครับจังหวะลูกเตะมุมลูก corner กดดันคู่แข่งอีกฝั่งได้ดีนะครับเพราะว่าอูเนสอูไนกับโบคามายาเรล ก็เป็นอีกสองกองหน้าที่หาพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ดีเช่นเดียวกันและยังมีจังหวะยิงแถวสองจากอารัมบารีอีกแล้วก็คู่เซนเตอร์ที่ขึ้นไปเติมเกมอย่างโดมินกอสแล้วก็อาริลาเต้ถือว่าสอบผ่านนะครับในเรื่องของเกมรุกในฝั่งของเบลอัลถ้าวันนี้จะต้องพึ่งใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าในรายของเยเรมี่พีโน่กับซามูเอลชูคุกซี่สองคนนี้ก็จะทำให้แนวรับในฝั่งของเกตาเฟ่เล่นยากขึ้นนะครับรูปแบบการเล่นในฝั่งของเบลอัลจะเล่นเกมรุกเป็นหลักแล้วก็อาศัยจังหวะตัดเกมกลางสนามจากแดนนี่ปาริโคแล้วก็เบน่านะครับส่วนเกตาเฟ่รับแน่นๆนะครับแล้วก็ใช้เกมโต้กลับจากอูนาเอ่อเอเนสอูนาวกับอารามารีโจมตีคู่แข่งแล้วก็ลุ้นนะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของมายอรัลในการเรียกลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะต่างๆในฝั่งของ บียาร์เรอัลภาพรวมจริงๆวันนี้นะครับสถิติค่อนข้างฟ้องเหลือเกินว่า บียาร์เรอัลพวกเขามักจะทำได้ดีเวลาที่เจอกับเกตาเฟ่นะครับเรียกราคาแฮนดิแคปเปิดมานะครับวิเคราะห์มาแล้วครึ่งครบลูกพี่เว็บก็มองว่าวันนี้ บียาร์เรอัลมีโอกาสเปิดบ้านเบียดชนะนะครับเต็มที่ที่ สองหนึ่ง หรือว่า หนึ่งศูนย์ แต่ผมมองว่าวันนี้ บียาร์เรอัลพวกเขาห่วยมาหลายเกมแล้วครับถ้าวันนี้จะเล่นเรียกเสียงเชียร์แฟนหรือว่าเรียกศรัทธาแฟนๆเนี่ยก็ต้องเก็บสามแต้มเท่านั้นนะครับในฝั่งของเกตาเฟ่แน่นอนว่าการหนีตายกดดันพวกเขาอย่างมากนะครับแต่มาเจอกับ บียาร์เรอัลในบ้านไม่ใช่งานง่ายแล้วก็ต้องบอกว่าเกตาเฟ่ค่อนข้างที่จะแพ้ทาง บียาร์เรอัลนะครับคู่นี้ฟันธง บียาร์เรอัลนะครับ สองศูนย์ อีกคู่หนึ่งนะครับราซิโอขวัญใจพ่อยกแม่ยกแห่งเมืองอิตาลีนะครับจะเจอกับลาซามหรือว่าซามโดเรียสี่เกมหลังสุดครับราซิโอชนะสามเสมอหนึ่งเกมแรกเล่นบ้านของซามโดเรียนะครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ฤดูกาลที่แล้วนะครับราซิโอชนะในบ้าน สองศูนย์ แล้วก็บุกไปตบซามโดเรียคาบ้าน สามหนึ่ง เจอกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับราซิโอชนะที่นี่ หนึ่งศูนย์ ส่วนผลงานหกเกมหลังนะครับต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยในฝั่งของราซิโอชนะสองนะครับเสมอสองแพ้สองเอ่อขออภัยครับชนะสองชนะสามเกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะซิมาคูดนะครับในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ชนะซาแลร์ตาน่าในเกมเยือน สองศูนย์ ครับเปิดบ้านเฉือนคูด หนึ่งศูนย์ แพ้ อตาลันตาในบ้าน ศูนย์สอง นะครับแล้วก็เสมอกับเวโรนา หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะชนะเออแพ้ยูเวนตุส ศูนย์หนึ่ง หกเกมหลังพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับในฝั่งของราซามเนี่ยหนักเลยครับพวกเขาแพ้สี่เกมสามเกมติดสี่เกมติดห้าเกมติดนะครับแล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งล่าสุดก็เพิ่งจะเล่นในบ้านแพ้วันโบเอ่อโบโลญญาไป หนึ่งสอง ครับเสมอกับอินเตอร์ในบ้าน ศูนย์ศูนย์ เสมอกับมอนซ่าในเกมเยือน สองสอง บุกไปแพ้อตาลันตา สองศูนย์ นะครับแล้วก็เล่นในบ้านแพ้อุดิ ศูนย์หนึ่ง แพ้เอมโบลีเกมเยือน ศูนย์หนึ่ง ครับตกรอบโคปาอิตาเลีย ศูนย์หนึ่ง ด้วยการแพ้ฟิออร์และก็แพ้ให้กับนาโปลีในฟุตบอลลีก ศูนย์สอง อีกโหผลงานของซามโดเรียปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับ อันดับในตารางตอนนี้ครับตรงข้ามกันเหมือนกันในฝั่งของลาซิโอเนี่ยนะครับยังคงลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเต็มตัวนะสิบ ยี่สิบสามเกมชนะไปสิบสองเสมอหกแพ้ห้ายิงได้สามสิบเก้าเสียสิบเก้าประตูครับลาซิโอเสียประตูน้อยสุดเป็นอันดับสามนะทีมแรกนาโปลีสิบห้าครับที่อันดับสองยูเวนตุสสิบเจ็ด เท่านี้ลาซามเปิดบ้านเก็บสามแต้มนะครับได้พวกเขาจะแซงโรม่าขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ทันทีแล้วก็โยนความกดดันนะครับไปให้ในฝั่งของอินเตอร์มิลานแล้วก็เอซีมิลานที่มี สี่สิบเจ็ด แต้มโหลาซิโอวันนี้ถือว่า passion น่าสนใจนะครับเดิมพัน พื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฝั่งของราซามนะครับก็ต้องบอกว่าเดิมพันสูงเหมือนกันหนีตายเลยครับยี่สิบสาม เกมมีแค่สิบเอ็ด คะแนนครับชนะสองเสมอห้าแพ้สิบหกคะแนนของราซามหรือว่าซามโดเรียเนี่ยนะครับไม่ต่างกับเคโมเนเซ่เลยนะเพราะว่านำอยู่แค่สองแต้มแล้วก็ตามหลังอันดับที่สิบเจ็ดอยู่ถึงเก้าคะแนนนะครับในทางทฤษฎีก็ต้องบอกว่าซามโดเรียยังไม่ตกชั้นนะครับยังมีโอกาสอยู่แต่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยในการอยู่รอดฤดูกาลนี้ส่วน แผนการเล่นนะครับลูกทีมของเดยาน ซันโควิกจะไม่มีอังเดรียกอสตี้นะครับอีนาซิโอปูเซโตตัวหลักหายไปสองแล้วก็รวมถึงโคเรียกุนเทอร์ด้วยนะครับหายไปสามในฝั่งของมาเรซิโอซารีนะครับมาเรซิโอซารีวันนี้จะไม่มีเลซิโอนะครับโรมาโนรีตัวหลักเซฟานลาดูสองคนเท่านั้นนะครับส่วนซักคานี่กับเปโดลุ้นเช็คฟิต มาว่ากันที่แผนการเล่นนะฮะในฝั่งของซามโดเรีย สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ สไตล์วูฟแฮมตันเมื่อก่อนเลยแผนนี้นะครับ เอมิล เอมิล โอเดโรเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวนะครับ มีเจสันนะครับ โมเรโอยิงคู่กับบารามนูทิก และก็บูโน อามิโอเน่นะครับ คู่กลางเป็นแฮร์รี่วิงเล่นร่วมกับนะครับไมเคิล คูซันเซ่นะครับ ทางซ้ายเป็นทอมัสโซ อากูริโอ เอาอูเกโรนะครับ ขออภัยทางขวาเป็นเมดี้เรลิส แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนึกว่าหน้าต่ำเนี่ยเป็นเฟลิปนะครับดูลิซิกคู่หน้าเป็นแซมแรมเมอร์ยืนคู่กับมาโนโรกัมเบียนีในฝั่งของลาซิโอนะครับ สี่ สาม สาม สไตล์ของซารี่เลยครับ ผู้รักษาประตูเป็นอีวานโพวิเดลเซนเตอร์ฮาล์ฟมินิโคโรนะครับกาซาเล่ยิงคู่กับพลัชชิกครับทางซ้ายเป็น เอสเซไทซานะครับทางขวาเป็นอดัมมารูซิก ตรงกลางสามตัวครับได้ดานิโลคาตาดีเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมครับแล้วใช้หลุยส์อาเบโตกับเซอร์จี้มิลินโควิกซาวิกนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกองหน้าสามตัวครับมีฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับทางขวาเป็นเปโดและหน้าเป้าเป็นชิโรเอโมเบเล่วันนี้ ลาซิโอหายไปสองตัวแต่ยังจัดตัวได้ดีนะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นของลาซามค่อนข้างที่จะเหนือกว่าในฝั่งของซามโดเรียค่อนข้างเยอะลาซิโอวันนี้ดูดีกว่านะครับทั้งในเรื่องของแผนการเล่นระบบการเล่นนะต้องบอกว่าคู่เซนเตอร์นะครับอย่างคาซาเล่แล้วก็แพทริกถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตรงกลางนะครับยังมีหลุยส์อาเบโตกับเซอร์จี้มิลินโควิกซาวิกเป็นตัวเดอะแบกในเรื่องของการทำเกมรุกการจัดสรรเกมตรงกลางสนามต้องบอกว่าวันนี้ลาซิโอถือว่าน่ากลัวครับวิงแบ็กสองฝั่งอย่างอาดามูลสิกแล้วก็เอซาดไฮซาวันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันในเรื่องของจังหวะคอสเข้ามาบอลลาซิโอบอลริมเส้นของลาซิโอถือว่าอันตรายมากๆในเกมวันนี้นะครับในฝั่งของซามโดเรียเนี่ยแนวรับผลงานกลางๆคนที่ดีสุดเนี่ยเป็นบารามนูติกที่ต้องบอกว่าแบกในช่วงหลังแล้วก็งานหนักเนี่ยจะตกไปอยู่ที่ผู้รักษาประตูอย่างเอมิลนะครับโอเดโรผลงานต้องบอกว่าดีวันดีคืนเช่นเดียวกับเกมตรงกลางนะครับไมเคิลคูซันเซ่กับแฮร์รี่วิงยกระดับเกมของซามโดเรียได้ดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าปัญหาของพวกเขาคือเกมริมเส้นนะครับทั้งทอมัสโซกับเมดี้เรลิสผลงานแย่มากๆในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกทำให้ปัญหานะครับหรือว่าภาระเกมรุกเนี่ยตกไปอยู่ที่ฟิลิปดูราซิกนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าลาซามจะมาสู้ภาพไหนนะครับเรทราคาเปิดมาแน่นอนว่าโอเวอร์ ค่อนข้างโอเวอร์เลยนะครับลาซิโอเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งจริงๆผมมองว่าวันนี้นะครับลาซิโอน่าจะชนะแหละแต่ไม่คิดว่าจะยิงถึงหรือเปล่าอันนี้คือปัญหาเลยครับถ้าต่อสักลูกเนี่ยยังพอกัดฟันต่อลาซิโอได้นะครับแต่มาต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ย กลัวว่าวันนี้บอลหนีตายจะสร้างปัญหาให้กับลาซิโอนะครับเพราะว่าช่วงหลังเองเอ่อต้องบอกว่า ลาซิโอก็ยิงไม่ค่อยขาดนะครับแล้วก็เพิ่งจะเตะกลางสัปดาห์มาไม่นานนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเหนื่อยล้าด้วยนะครับเพราะว่าลงเล่นแบบกระหน่ำเจอกับลาซามที่บอกว่าแม้ว่าลาซามอาจจะ ผลงานไม่ดีนะครับแต่ผมคิดว่าเรทราคาค่อนข้างที่จะแพงเกินไปนะครับแล้วก็ลาซามเนี่ยยังมีทีเด็ดจากทั้งแรมซัมเมอร์นะครับทั้งกาบิลินี่หรือว่าตรงกลางเนี่ยก็อยู่กันครบคิดว่าวันนี้นะครับลาซิโอเหนือกว่าแต่คงยิงไม่ขาดนะครับมองว่าคู่นี้จบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและก็คิดว่าวันนี้ซามพ์โดเรียสู้ได้ครับเอาละครับไปปิดท้ายกันที่คู่ใหญ่นะครับหรือว่าคู่เอกของคลิปนี้เลยครับเวโรนาครับจะเจอกับฟิออเรนติน่านะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันที่ Head to Head ก่อนนะครับว่าคู่นี้เจอกันกี่เกมเป็นยังไงกันบ้าง สี่เกมหลังของคู่นี้นะครับเกมแรกฤดูกาลนี้เนี่ยฟิออเล่นในบ้านชนะไปก่อน สองศูนย์ นะครับฤดูกาลที่แล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทั้งเหย้าและเยือนครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ฟิออบุกไปชนะลาซิโอเวโรนาที่นี่สองประตูต่อหนึ่ง ผลงานหกเกมหลังสูสีหนีแพ้ครับในฝั่งของ เอ่อเวโรนาชนะสองเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้โรม่า หนึ่งศูนย์ นะครับเปิดบ้านเฉือนซาเลจนา หนึ่งศูนย์ เอ่อเปิดบ้านเสมอกับลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็บุกไปเสมอกับอูดิ หนึ่งหนึ่ง เปิดบ้านชนะเลเช่ สองศูนย์ แล้วก็บุกไปแพ้อินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ ครับ ในฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับหกเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือน เอฟ ซี บากรานะครับในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไป สามสอง เอ่อแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับพวกเขา เอาชนะขอไปครับเสมอเอโปลีหนึ่งหนึ่งแล้วก็บุกไปถล่มบาก้า สี่ศูนย์ แพ้ในลีกนะครับด้วยการบุกไปแพ้ยูเวนตุส ศูนย์หนึ่ง และเล่นในบ้านแพ้โบโลญญา หนึ่งสอง ก่อนที่พวกเขาจะชนะโตริโน่ สองประตูต่อหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของ เอ่ออันดับในตารางปีนี้พี่อฟิออผลงานไม่ดีเลยนะครับสิบห้าเกมพวกเขาเก็บไปได้แค่ยี่สิบห้าแต้มนะครับชนะหกเสมอเจ็ดแพ้สิบในฝั่งของเวโรนาปีนี้หนีตายแบบเต็มตัวนะครับยี่สิบสามเกมชนะสี่เสมอห้าแพ้สิบสี่ยิงได้ยี่สิบเสียสิบสี่มีสิบเจ็ดแต้มถ้าวันนี้เวโรนาเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้นะครับพวกเขาจะมีคะแนนนำสเปเซียเอ้ยขอไปครับมีคะแนนเท่ากับสเปเซียแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยในฝั่งของเวโรนาดีกว่าย้ำว่าดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าเดิมพันแล้วก็ passion ของเวโรนาค่อนข้างสูงกว่านะครับในฝั่งของฟิออเนี่ยตอนนี้มีคะแนนนำโซนตกชั้นอยู่แปดแต้มในทางทฤษฎีเนี่ยยังไม่รอดตกชั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ปลอดภัยแล้วผลงานช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟิออเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับลูกทีมของวิเซนโซอิตาลีโนจะลุ้นเช็คฟิตแค่นิโคล่ามิลินโควิกนะครับตัวเดียวในฝั่งของมาโกซาฟาโรนีนะครับของเวโรนาเนี่ยจะลุ้นเช็คฟิตไม่มีนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บผู้เล่นสี่ตำแหน่งนั่นคือโทมัสเฮนรี่ อาดินนะครับฮัสชิกมิเกลเวโลโซตัวหลักเนี่ยมิเกลเวโลโซนะครับแล้วก็อีกคนนึงคือมิลานดูดิกหายไปจากเกมนี้นะครับจากปัญหาการบาดเจ็บมาดูกันที่ระบบการเล่นนะครับฟิออ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูนะครับเป็นซิริกูวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความมั่นใจแน่นอนแล้วนะครับแผงหลังเล่นแบบไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นอีกอร์จูริโอนะครับยิงคู่กับนิโคล่ามิลินโควิกก็เช็คความฟิตต้องเข็นลงมานะครับทางขวาเป็นดูโดนะครับทางซ้ายเป็นคริสเตโนเบียงคีนะครับแล้วก็ตรงกลางมีซอฟยานอารัมบัตนะครับยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมทางขวาเป็นจิคอโมนะครับโบนาเวนทูราทางซ้ายเป็นแอนโทนินบารักส่วนสามลูกครับมีลูก้าโจวิกนะครับคริสเตียนคูเอมี่นะครับแล้วก็ทางขวาเป็นนิโคลัสกอนซันเลสส่วนเวโรนาครับแผนเก่งเลย สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นลอเรนโซมอนทิโปเซนเตอร์ฮาร์ฟมีซักไฮเอ็นนะครับแล้วก็พาเวลดาวิดูวิกส์เอ่อดาวิโดวิกนะครับทางขวาเป็นเอ่อเกนจิโคโมนะครับมานานี่แล้วก็คู่กลางเป็นองเดดูด้านะครับเล่นคู่กับอังเดียนทามาเซ่ทางซ้ายเป็นจอร์ดดูอิกนะครับทางขวาเป็นฟาบิโอเดลพอโรรีเอ่อเดล เดลพอโอลี่นะครับแล้วก็สามลุกเนี่ยมีดาโก้ราโซวิกแล้วก็ตัวเก่งอย่างเอ็งกอนเน่นะครับส่วนหน้าเป้าเป็นอาดอโฟนะครับไก่ชาร์ตก็บอกว่าวันนี้ในฝั่งของเวโรนาก็ถือว่าจัดตัวผู้เล่นได้ดีพอสมควรส่วนในฝั่งของฟิออนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังก่ำศึกหนักมาตลอดในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาวันนี้เล่นเกม Monday Night สิ่งที่น่าเป็นห่วงของฟิออผมมองว่าในเรื่องของความฟิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจช่วงหลังเนี่ย ฟิออเรนติน่าเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีด้วยแล้ววันนี้ผู้รักษาประตูเป็นมือสองก็น่าจะทำให้แนวรับเนี่ยเล่นแบบพอวงผมมองแบบนี้นะครับเกมตรงกลางในฝั่งของฟิออเนี่ยต้องบอกว่าโบลาเวทูล่าเป็นเดอะแบกคนเดียวเลยครับเพราะว่าในรายของอารัมบัตกับบารักผลงาน drop ลงไป วิงแบ็กทางขวาดูโดวันนี้จะเป็นปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าดาโกราโซวิกกับจอร์ดูอิกมีความเร็วแล้วก็น่าจะปั่นป่วนแนวรับทางนั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับวันนี้พวกเขาน่าจะขึ้นเกมทางซ้ายเป็นหลักนะผมมองแบบนี้ในฝั่งของเวโรนาเพราะจริงๆเวโรนาเนี่ยเล่นหลังห้านะครับถอยจอร์โดอิกกับฟาบิโอลงไปเล่นเป็นตัวรับในจังหวะที่พวกเขาต้องรับมือกับ เกมรุกของคู่แข่งแล้วก็ใช้นะครับดูด้ากับเอเดียนนะครับทาเมเซ่เอ่อเป็นตัวตัดเกมแล้วก็โต้กลับเร็วทีนี้ปัญหาของเวโรนาก็มีนะครับนั่นคือกองหน้าเอ่อกองหน้าของพวกเขาเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะครับเอดโฟผลงาน drop ลงไปนะครับทำให้ภาระในเรื่องของเกมรุกเนี่ยตกไปอยู่ที่ดาโกราโซวิกนะครับกับซีริลนะครับเอ็นกอนเก้เกมวันนี้ก็เลยทำให้เวโรนามีจุดอ่อนเหมือนกันนะฮะในฝั่งของฟิออวันนี้บุกมาเป็นต่ออยู่ที่ปปลบสิบเอาจริงๆรูปแบบของฟิออเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมนึงที่เล่นเกมรุกได้น่าสนใจแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเวโรนานะครับพวกเขาเล่นในบ้านได้ดีเหลือเกินฤดูกาลนี้ไม่ค่อยแพ้ใครแล้วก็แพ้ยากสามเดือนหลังเนี่ยนะครับแพ้แค่เกมเดียวคือเกมอุ่นเครื่องที่แพ้โบโลญญานะครับในช่วงหลังส่วนในฝั่งของฟิออนะครับเกมเยือนพวกเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดก็คิดว่าเกมเนี้ยพวกเขาน่าจะมาสู้กับเวโรนาได้อย่างยากลำบากคิดว่าจบ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยน่าจะเป็นสกอร์แบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยก็กินราคาแฮนดิแคปไป ยังไงก็ฟันธงว่าเวโรนาซ่าในบ้านอีกคืนหนึ่งครับ สามคู่วันนี้ไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะให้เต็งคู่ไหนคู่แรกเนี่ยเบียร์เอลมองว่า ดีกว่าจริงๆนะครับแม้ว่าผลงานจะดู drop ลงไปแต่วันนี้พวกเขาจะชนะเกตาเฟ่ได้ในบ้านมากกว่า หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ขึ้นไปนะครับคู่ที่สองลาซิโอต่อแพงเงินไปนะครับในศึกมาเดไนท์คิดว่าจะเสมอกับซามโดเรียแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเวโรนาจะไม่แพ้ฟิออร์เผลอๆเนี่ยน่าจะเบียดชนะด้วยซ้ำหนึ่งคู่นะครับที่จะเลือกเชียร์วันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เบียร์เอลนะครับเป็นบอลเต็งแล้วก็อีกสองคู่เวโรนากับซามโดเรียให้ใส่สเต็ปสามนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใจดีด้วยนะครับ ยูฟ่ามา ดอท คอม ที่เข้ามา support channel นี้ใครที่สนใจนะครับอยากจะย้ายเว็บมาอยู่ด้วยกันหรือว่าอยากจะเข้ากลุ่ม วี พี เหมือนกันนะครับเพียงแค่คุณสมัครสมาชิกสามร้อยบาทนะครับจะได้รับโบนัสฟรีอีกหนึ่งร้อยแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นทุกสัปดาห์นะครับรางวัล ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทแจกพวกคุณแน่นอนในกลุ่ม ไลน์ แล้วก็สามารถอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพนะครับไม่มีการเก็บรายเดือนที่สำคัญนะครับผมรับประกันเงินทุกบาทของสมาชิกให้ทุกบาทว่าท่านจะไม่โดนโกงไม่ว่าคุณจะเล่นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับคุณถอนได้ภายในหนึ่งนาทีแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับใครที่สนใจจริงๆก็แอดไลน์มาคุยกันนะที่ แอท ดับเบิลยู เค บี เอ ดับเบิล แอล มีแอดใส่ข้างหน้าหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ทำได้เหมือนกันวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆเลยครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลแบบนี้ถ้าคุณชอบก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกับฟุตบอลในค่ำคืนนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะตามจะสวมไม่ว่ากันถ้าวันไหนใจตรงกันก็ขอให้โชคดีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ